เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่สิบหก ถ้อยคำนี้ก้องสะท้อนอยู่ข้างหูเสิ่นอี้ แต่ละคำแต่ละพยางค์ล้วนชัดเจนแจ่มแจ้ง วางเรียงอยู่ด้วยกัน แต่กลับทำให้คนฟังไม่เข้าใจความหมาย เพราะ เพราะเหตุใดกันขอรับ สมองของเขาเริ่มสับสนงุนงง ผ่านไปพักใหญ่แล้วก็ยังไม่ได้สติกลับคืนมา ท่านอ๋อง เหตุใดถึงเป็นคุณหนูสี่สกุลหมิงไม่ได้ เพราะวงตระกูลหรือขอรับ เจียงสี่กำตำราพิชัยสงครามเอาไว้ จ้องมองเขาแน่วนิ่ง แววตาเฉยเมยยิ่ง ข้าไม่ต้องการผู้ใต้บังคับบัญชา ที่วันๆเอาแต่คิดเรื่องชู้สาวหรอกนะ เหตุใดวันๆถึงเอาแต่คิดเรื่องชู้สาวเล่า เจ้าโกหกข้าได้ เพียงแค่เพราะอยากจะเจอนาง แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไร ว่าวันข้างหน้าเจ้าจะไม่หันคมดาบใส่ข้าเพราะนางเสิ่นอี้นิ่งงันไปชั่วขณะ นี่ท่านอ๋องรู้เรื่องที่เขาเดินทางไปพบญาติผู้น้องฐานที่อารามหลิงเหมี่ยวแล้วหรือ เรื่องที่โกหกว่ากลางดึกกว่าจะเข้าเมืองได้ เพียงเพื่ออยากไปพบญาติผู้น้องฐานนั้นเป็นความผิดของเขาเอง แต่ญาติผู้น้องฐานจะมีเรื่องใดที่ทำให้เขาต้องหันคมดาบใส่ท่านอ๋องเล่า เขาคิดอยากจะแก้ตัวอะไรบางอย่าง แต่เจียงสุยกลับออกคำสั่งไล่แขกเสียก่อน ออกไป ผู้ ผู้น้อย แม่ทัพน้อยเซิน เชิญ ไม่รู้องครักษ์ลับโผล่มาจากที่ใดอย่างเงียบเชียบ ใช้ฝักกระบี่ขวางฝีเท้าของเซินอี้ที่คิดจะเดินเข้าไปอธิบายเอาไว้ ยามเซินอี้กลับมาถึงจวนจิ้งอันโห ก็ล่วงพ้นเวลาอาหารเย็นไปแล้ว เซินฮาวาจึงตั้งใจทำของว่างเอามาให้เขา ครั้นเห็นว่าเขาฝึกซ้อมวรยุทธ์จนขอบตาแดงเรื่ออยู่ในลานเรือน ในใจของเซินฮาวาก็พอจะเข้าใจบางอย่างอยู่บ้าง ท่านพี่ เซินอี้หันไปมองนางแวบหนึ่ง เมื่อออกกระบวนท่าที่เหลือเสร็จ เขาก็หมุนร่างเก็บกระบี่เข้าฝัก ก่อนจะเดินมายังข้างศาลาอย่างเหนื่อยหอบเล็กน้อย อาฮาวา เจ้ามาได้อย่างไรกัน เซินฮาวาเปิดกล่องอาหารออก กล่าวเสียงเบา ได้ยินสาวใช้บอกว่า วันนี้ท่านเจอน้องสามที่สวนดอกไม้ฝั่งตะวันออก เซินอี้พยักหน้าแล้วนั่งลง เซินฮาวาเองก็นั่งลงตามด้วยเช่นกัน นางยุยงส่งเสริมให้ท่านทำเรื่องอันใดหรือไม่ เซินอี้นึกคิดเล็กน้อย ก็ไม่ถือว่ายุยงส่งเสริมหรอก ทีแรกเซินฮวาอยากจะเอ่ยเตือนเขาว่าหมิงจู่ผู้นี้หยิ่งยโสจองหอง จิตใจก็ชั่วร้ายสกปรก ภายภาคหน้าอย่าไปพูดคุยอันใดกับนางมาก แต่พอเห็นสีหน้าท่าทางของพี่ชายนางแล้ว ดูท่าตอนนี้เขาคงไม่มีแก่ใจฟังนางพูดเรื่องพวกนี้หรอก ดังนั้นนางจึงขบคิดหาถ้อยคำที่เหมาะสม แล้วกล่าวเปิดประเด็นสนทนาอีกเรื่องหนึ่ง หลายวันก่อนข้าบังเอิญได้ยินว่าช่วงนี้ไทเฮากับฝ่าบาทต่างก็เรียกท่านโหเข้าวังไปนั่งสนทนาพูดคุยกัน ดูเหมือนมีประสงค์จะมอบสมรสพระราชทานให้จวนโห เจ้าไปได้ยินมาจากที่ใด เซินอี้พังงะอึ้งไป เซินฮวาเลี่ยงไม่ยอมตอบ เพียงพูดว่า ท่านพี่จะพึงใจน้องสี่ไม่ได้ ความกระทบกระเทือนใจที่เซินอี้ได้รับตอนอยู่ที่จวนอ๋องในวันนี้ก็ไม่น้อยแล้ว นี่ต้องมาได้ยินน้องสาวแท้ๆของตนเองพูดเช่นนี้อีก เขาจึงรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ทันใดนั้นเขาก็ลุกพรวดพร้อมเอ่ย เหตุใดแต่ละคนต่างก็ไม่ยอมให้ข้าพึงใจนาง ข้า ท่านพี่ เซินฮวาตัดบทลุกขึ้นยืนตามท่านไม่เข้าใจจริงๆหรือว่าเพราะเหตุใด เซินวี่โกรธจัดจนตาแดงก่ำ เบือนหน้าหนีไม่ยอมมองนาง ท่านพี่ ท่านเพิ่งจะเคยเจอน้องสี่กี่ครั้งเอง พูดกันตามจริงแล้ว ท่านก็แค่ชอบพอพึงใจในรูปโฉมภายนอกของนางเท่านั้น ข้าอยู่ร่วมจวนกับนางมาครึ่งปี นิสัยใจคอของนาง ข้ารู้ดีที่สุด ท่านไม่มีทางคุมนางอยู่หรอกท่านควรจะแต่งภรรยาที่เรียบร้อยเป็นกุลสตรี คอยค้ำจุนสกุลเซินอยู่ข้างหลังเพื่อท่าน ไม่ใช่แต่งเจ้านายที่ดีแต่ใช้เงิน ยามกลับมายังต้องปรนนิบัติพัดวี อีกอย่างถึงแม้ข้าจะไม่รู้เรื่องในราชสำนัก แต่ระยะนี้ก็สังเกตได้ว่าเรื่องการแต่งงานของน้องซี เกรงว่ากระทั่งท่านโหกับฮูหยิน คงจะตัดสินใจแทนไม่ได้ด้วยซ้ำนี่ไม่ใช่การแต่งงานของนาง แต่เป็นการแต่งงานของจวนจิ้งอันโห ดีร้ายอย่างไร ท่านพี่ก็เป็นแม่ทัพนายกอง ท่านไม่รู้สึกเลยสักนิดจริงๆหรือ หากตัดเรื่องพวกนี้ออกไป ถ้าทั้งสองรักใคร่มีใจให้กัน ท่านอยากจะลองสู้ดูสักตั้งก็แล้วไป แต่ผู้อื่นเขาแสดงออกชัดเจนว่าไม่ได้มีใจให้ท่าน แล้วใหญ่ท่านต้องหาเรื่องให้ตนเองเจ็บปวดด้วยเล่าเซินวี่ปราม พอที่ไม่ต้องพูดแล้ว เซินฮวาพูด ไม่พอ ตระกูลต่างๆในเมืองหลวงแห่งนี้ก็คือสนามรบที่ไม่เห็นเลือดนั่นล่ะ ลำพังแค่การที่ท่านกับข้ามาขออาศัยอยู่ที่จวนจิ้งอันโห ท่านก็ไม่ควรเกิดความคิดใดๆกับคุณหนูสกุลหมิง สมมุติว่าท่านได้แต่งน้องสี่เป็นภรรยาอย่างราบรื่นจริงๆ แล้วท่านเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าข้ากับน้องสี่จะถูกผู้คนติฉินนินทาลับหลังว่าอย่างไร พอพูดถึงตรงนี้เซินฮาวาก็ยิ้มเย็นชา พลางเอ่ยเลียนแบบทีละคำทีละประโยค สองพี่น้องคู่นี้มาขออาศัยอยู่กับจวนโห เห็นชัดๆว่ามีเจตนาไม่บริสุทธิ์ อยากจะยกระดับฐานะตนเอง พี่ชายคนโตแต่งบุตรสาวภรรยาเอกจวนโห น้องสาวคงจะไม่ใช่คนดีอันใด สงสัยจะรอจับบุรุษร่ำรวย ฐานะสูงส่งอยู่เป็นแน่ แต่งให้ญาติห่างๆที่มาขออาศัยอยู่ในจวนของตนเอง บางทีอาจจะแอบลักลอบทำเรื่องสกรปรกโสมมอันใดไปแล้วก็เป็นได้ อดีตคู่มั่นของคุณหนูสกุลหมิงผู้นี้ ก็ลอบได้เสียกับญาติผู้น้องของตนเองเหมือนกันมิใช่หรือ น่าไม่อายจริงๆ เรื่องเหล่านี้ที่เซินฮวาพูด เซินอี้ไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย สมองของเขาขาวโพลน หันหน้ากลับไปจดจ้องเซินฮวา ชะงักนิ่งงันไป ท่านพี่ อาฮวาหวังดีกับท่าน ความรักความสิเน่หาบนโลกนี้เป็นเพียงภาพลวงตา แล้วนับประสาอันใดกับภาพลวงตานี้ที่เดิมทีก็เป็นแค่ความเพ้อฝันข้างเดียวของท่าน ข้าแค่หวังว่าท่านจะยังจดจำคำสั่งเสียของท่านพ่อได้ ฟื้นฟูสกุลเซินให้กลับมารุ่งเรืองในเร็ววัน สร้างเกียรติยศศักดิ์ศรีแก่วงตระกูล คำโบราณกล่าวไว้ดียิ่ง ยอดบุรุษไหนเลยจะกลัวไร้ภรรยา วันหลังหากท่านสร้างคุณงามความชอบเกิดกล้องเกรียงไกรเหมือนอย่างติ้งเป่ยอ่องได้ จะมีสตรีเช่นใดที่ท่านเลือกไม่ได้บ้างเล่า นางหยิบขนมที่อยู่ในกล่องอาหารออกมา วางลงบนโต๊ะหิน ต่อมาก็มองเซินอี้อย่างลึกซึ้งแวบหนึ่ง ก่อนจะหยิบกล่องอาหารเดินจากไป ด้วยฝีเท้าแช่มช้า เซินอี้จ้องมองแผ่นหลังของนาง ยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่ขยับเขยื้อนเป็นนาน จริงๆแล้วเซินฮวาเองก็ไม่ได้อยากจะพูดอย่างตรงไปตรงมาเพียงนี้ แต่พี่ชายของนางเป็นคนที่ถ้าหากไม่พูดให้ฟังตรงๆ เขาก็มักจะฟังไม่เข้าใจ แล้วก็ฟังไม่เข้าหูด้วย นางล่วงรู้ถึงความรู้สึกที่เซินอี้มีต่อหมิงฐานมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่ตอนนั้นหมิงฐานยังมีสัญญามั่นหมายอยู่ ต่อให้ชื่นชอบเพียงใดก็ไร้ประโยชน์ หากว่ากันอย่างละเอียดแล้ว ที่นางไม่ชอบหน้าหมิงฐาน สาเหตุหลักๆ ส่วนมากก็เป็นเพราะเซินอี้ชมชอบอีกฝ่าย ถ้าหากเป็นเมื่อก่อนจะให้นางมองดูพี่ชายนาง ถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่เฉยๆก็ได้ทว่าหลังจากนางแอบไปได้ยินพวกจิ้งอันโหสองสามีภรรยา กำลังกลัดกลุ้มกับความประสงค์ของคนในวังเข้า นางก็เดาได้ว่าการแต่งงานของจวนจิ้งอันโหคงจะไม่ใช่แค่การแต่งงานของบุตรธิดาธรรมดาธรรมดาง่ายๆเช่นนั้นแน่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ นางย่อมไม่อาจปล่อยให้พี่ชายของนางเข้าไปพัวพันก่อเรื่องวุ่นวายอันใดออกมาได้อีกดูเหมือนว่านางคนสารเลวหมิงชูคงจะได้ยินข่าวลือที่ในวังประสงค์จะมอบสมรสพระราชทานมาจากหลิวอีเหนียงเหมือนกัน ในใจจึงโกรธแค้นไม่อยากให้หมิงฐานได้แต่งงานเข้าสู่ตระกูลสูงส่ง นางสารเลวนั่นอยากจะเล่นงานหมิงฐานอย่างไร นางคงไปจัดการไม่ได้ และไม่อยากจะสนใจด้วย แต่ในเมื่อกล้าใช้พี่ชายของนางเป็นเครื่องมือ ความแค้นครั้งนี้ นางจะจำใส่ไว้ในใจให้แม่นมั่น นางหยุดอยู่นอกลานเรือน แหงนหน้าขึ้นมองท้องนภายามเดินทางมาถึงเมืองหลวงเมื่อปีที่แล้ว นางไม่เคยสังเกตเลยว่าแสงราตรีในเมืองหลวงช่างมืดมนจริงๆ ทั้งมองไม่เห็นดวงดารา มองไม่เห็นจันทรา ผู้ที่ก้าวย่างอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย หากไม่ระวังแม้เพียงนิด ก็จะถลำลงสู่แสงราตรีมืดมิด อันไร้ขอบเขตที่สิ้นสุด ตกลงสู่ก้นบึ้ง มิอาจฟื้นคืนกลับมาได้อีก หลังจากการสอบขุนนางรอบฤดูใบไม้ผลิผ่านไป ก็ค่อยๆเริ่มเข้าสู่ช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิเทียบเชิญงานเลี้ยงประชันกลอนของจางหานเมี่ยว คุณหนูสามของบ้านรองจวนผิงปัวกง ก็ถูกส่งมาตามที่คาดการไว้ ทว่าเทียบเชิญฉบับนี้ไม่เพียงแต่ส่งให้หมิงฐานกับไปหมินมินเหมือนอย่างที่โจจิ้งหวานกล่าวเอาไว้เท่านั้น ยังส่งไปถึงมือของเซินฮวากับหมิงชูอีกด้วย ดูจากสถานการณ์แล้วคงจะส่งเทียบเชิญแบบหวานแห ไม่ว่าจะคนสนิทหรือไม่สนิทก็ไม่ถือสา พอเห็นว่าเป็นงานเลี้ยงประชันกลอนบ้าบออันใดก็ไม่รู้ หมิงชูก็ไม่อยากไปเลยสักนิด นางแต่งกลอนไม่เป็น ทั้งในใจก็รังเกียจเดียดฉัน พวกคุณหนูอ่อนแอบอบบางในเมืองหลวง ที่แค่เดินสามก้าวก็เหนื่อยหอบ วันวันดีแต่ชิงดีชิงเด่นพวกนี้ยิ่ง หลิวอีเหนียงต้องเกลี้ยกล่อมปากเปียกปากแฉะกว่านางจะยอมฟัง เพราะอย่างไรนางก็เป็นสตรีที่อยู่ในวัยควรจะหาคู่แต่งงานได้แล้ว ใครจะไปรู้ว่าสามีในอนาคตจะไม่ใช่พี่ชายน้องชาย หรือญาติผู้พี่ญาติผู้น้องในบ้านของคุณหนูคนใดคนหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นในเมืองหลวงก็ไม่ใช่ว่าไม่มีหญิงสาวที่มาจากตระกูลแม่ทัพนายกองออกไปพบปะสังสรรค์ผูกมิตรกับผู้คนเอาไว้ให้มากก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอันใด คราวก่อนเผยซื่อบอกกับหมิงฐานไว้ว่าต่อไปหากมีเรื่องอันใดก็ให้ปรึกษาหารือกับนางก่อนไปร่วมงานเลี้ยงประชันกลอนปลายวสันต์คราวนี้หมิงฐานจึงเอ่ยถึงซูจิงหรานให้เผยซื่อฟังขณะเลือกเสื้อผ้าอาภรณ์ ท่านแม่รู้จักคุณชายรองสกุลซูที่ได้รับตำแหน่งท่านฮวาในปีนี้หรือไม่เจ้าคะเมื่อตอนเดินแห่ขบวนเมื่อวันนั้นลูกได้เห็นอยู่ไกลๆแวบหนึ่งบุคลิกรูปโฉมของคุณชายรองสกุลซูโดดเด่นไม่ธรรมดายิ่งเผยซื่อพลันชะงักนิ่งเดิมทีนางยังมองดูหมิงฐานเลือกเสื้อผ้าด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแต่พอได้ยินเช่นนั้นรอยยิ้มกลับเจือนลงสามส่วนอย่างห้ามไม่อยู่นางขบคิดหาคำพูดมาเหมาะแล้วเอ่ยว่าสกุลซูมีแต่ขุนนางใส่ซื่อมือสะอาดบุตรธิดาที่อบรมเลี้ยงดูมาย่อมไม่ย่ำแย่อยู่แล้ว อืมลูกก็คิดว่าไม่แย่เหมือนกันเจ้าค่ะเผยซื่อดื่มชาไปอึกหนึ่งในใจกลัดกลุ้มกังวลเล็กน้อยในช่วงที่หมิงฐานไปพำนักขอพรที่อารามไทเฮากับฮ่องเต้ต่างก็เรียกท่านโหเข้าวังเพื่อไปพูดคุยสัพเพเหระถึงแม้ท่านโหจะเป็นคนหยาบกระด้างไม่ละเอียดอ่อนแต่ทั้งนอกและในคำพูดของไทเฮากับฮ่องเต้ต่างก็พูดถึงเรื่องการแต่งงานของบุตรสาวทั้งสิ้น เขาก็ไม่ได้โง่เขลาถึงขนาดฟังไม่ออกว่าพวกพระองค์มีพระประสงค์จะมอบสมรสพระราชทานให้สมรสพระราชทานนี้ทางฝั่งฮ่องเต้ยังไม่รู้ว่ามีตัวเลือกใดแต่ทางฝั่งไทเฮาได้ยกตำแหน่งชายาจิ้นอ๋องของจิ้นอ๋องผู้หนึ่งและชายาซื่อจือของซื่อจือชินอ๋องผู้หนึ่งให้เขาเลือกอย่างชัดเจนสองคนนั้นหาใช่เชื้อพระวงศ์จากวงตระกูลตกต่ำที่มีแต่ตำแหน่งกลวงๆไม่ทว่าในขณะเดียวกันก็ออกตนเป็นพรรคพวกของไทเฮาอย่างออกหน้าออกตามิหนำซ้ำตอนนี้หมิงฐานก็ยังพูดถึงคุณชายรองสกุลซูอันใดนั่นอีกรูปโฉมและบุคลิกของสองคนนั้นห่างไกลจากคุณชายรองสกุลซูอย่างไม่ติดชั้นถึงขั้นว่ายังเทียบกับเหลียงจื่อเสวียนไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วนางจะยินยอมพร้อมใจได้อย่างไร ท่านแม่ท่านเป็นอันใดไปหรือเจ้าคะหมิงฐานเอ่ยถามเผยซื่อรีบยิ้มบางๆกลบเกลื่อนไม่มีอันใดหรอกนางเอ่ยอย่างเชิง อาฐานมีใจให้คุณชายรองสกุลซูหรือ ก็ไม่เรียกว่ามีใจหรอกเจ้าค่ะ สายตาของหมิงฐานยังคงหยุดอยู่บนเครื่องประดับแปลกใหม่ที่วางเรียงรายอยู่เต็มโต๊ะ เพียงแค่คิดว่าหากจะหาคู่ครอง คุณชายรองสกุลซูถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมยิ่ง ไม่ใช่มีใจให้ก็ดีแล้ว หากยืนกรานต้องแต่งให้เขาเท่านั้นล่ะก็ นี่สิถึงจะชวนให้คนปวดหัว เผยซื่อโล่งอกคิดว่า ช่างเถิด พรุ่งนี้ก็เป็นวันงานเลี้ยงแล้ว ให้แม่นางน้อยออกไปหาความสนุกสนานสำราญใจก่อนก็แล้วกัน ในตอนนี้เรื่องสมรสพระราชทานยังไม่ได้ข้อสรุป อย่าเพิ่งไปสร้างความพวักพวนใจให้อาถรรพ์เลยจะดีกว่า พอนึกถึงตรงนี้ เผยซื่อก็ลุกขึ้นยืน ทำท่าทางเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเดินเข้าไปเลือกอาภรณ์กับหมิงฐาน เช้าตรู่วันถัดมา รถม้าจอดอยู่นอกประตูข้าง เตรียมตัวส่งคุณหนูทั้งสามไปยังจวนผิงกัวกง หมิงผิงหยวนต้องเข้าร่วมประชุมขุนนาง จึงออกจากจวนไปก่อนทั้งสามคนเสียอีก เมื่อการประชุมขุนนางสิ้นสุดลง เขาก็ตั้งใจว่าจะกลับออกไป พร้อมกับไปจิ้งยวน แต่มิคาดคิดว่ากลับถูกขันทีของฮ่องเต้เฉิงคังเรียกเอาไว้ บอกว่าพระองค์มีรับสั่งให้เขาไปเข้าเฝ้าที่ห้องทรงพระอักษร พระองค์มีเรื่องสำคัญจะสนทนาด้วยหมิงผิงหยวนเดินตามขันทีไป เมื่อเข้ามาในห้องทรงพระอักษร หมิงผิงหยวนก็ประสานมือทำความเคารพ กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาท ขอฝ่าบาททรงพระเกษมสำราญพะยะค่ะ ไม่ต้องมากพิธี ฮ่องเต้เฉิงคังยกมือขึ้น ครั้นแล้วก็เดินอ้อมมา ตรงหน้าโต๊ะทรงพระอักษร ยกผ้าไหมสีเหลืองสดม้วนหนึ่งขึ้น ก่อนจะเป่ารอยน้ำหมึกบนผ้าที่ยังไม่แห้งเล็กน้อย ที่เราเรียกเจ้ามา ก็เพราะเรื่องสมรสพระราชทานก่อนหน้านี้ ครั้นหมิงผิงหยวนได้ยิน ก็คิดจะบอกปัด ฮ่องเต้เฉิงคังเลิกคิ้ว จดจ้องเขาตรงๆ พลางกล่าวว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าทางตำหนักโซ่คังไม่พอใจที่เจ้าปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า จึงมีความคิดจะออกพระราชสวนีลงไปโดยตรงแล้ว บังคับแต่งงานตรงๆ โดยไม่คิดจะเจรจาแล้วหรือ หมิงผิงยวนตกตะลึง เราไม่ขัดขวางเจ้า แต่เราสามารถให้ตัวเลือกที่สองแก่เจ้าได้ ฮ่องเต้เฉิงคังเคาะผิวโต๊ะเบาๆ บอกเป็นในให้เขาเดินเข้ามาอ่านพระราชโองการ ดูสิว่าคนที่เราเลือกให้บุตรสาวเจ้าเป็นอย่างไร นี่เรียกว่าตัวเลือกที่สองอันใดกัน เป็นการบังคับแต่งงานเหมือนกันมิใช่หรือ หมิงถิงยวนรู้ดีว่าตนเองกุมอำนาจยิ่งใหญ่เอาไว้ หลายฝ่ายต่างก็จ้องตาเป็นมัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่อยากจะไปเข้าร่วมการแข่งแย่งชิงอำนาจพวกนี้เลยสักนิด แต่บัดนี้สถานการณ์ในราชสำนักเปลี่ยนไปแล้ว เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครยอมให้เขารักษาสถานะเป็นกลาง เอาตนเองรอดแต่เพียงผู้เดียวได้อีกต่อไป แค่เรื่องการแต่งงานของบุตรสาวก็ยังสามารถก่อให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงอย่างลับๆได้ถึงเพียงนี้ เขาจำใจฝืนเดินเข้าไป ฮ่องเต้เฉิงคังกลับยืนพร่ำพูดไม่หยุดอยู่ข้างๆ อันที่จริงการแต่งงานของบุตรสาวก็ไม่ได้หมายถึงจุดยืนการเลือกข้างของเจ้า หมิงผิงหยวนเสียหน่อย เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลใจมากเกินไป เราเคารพในการตัดสินใจของเจ้า ตอนนี้เจ้ายังไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่น แค่ดูที่ตัวคนก็พอ คนที่ไทเฮาเลือกให้เจ้า กับคนที่เราเลือกให้เจ้า นี่เอามาเทียบกันได้หรือ นี่ นี่มัน สายตาของหมิงผิงยวนชะงักค้างอยู่กับพระราชโองการ ไม่อยากจะเชื่อสายตาของตนเองสักเท่าไหร่นัก เป็นคนผู้นี้อย่างนั้นหรือ ฉันไหนถึงเป็นคนผู้นี้ได้เล่า ข- ขอให้กระหม่อมได้คิดไตร่ตรองได้หรือไม่พะยะค่ะ หมิงผิงยวนตื่นตกใจจนพูดจาตะกุกตะกักเล็กน้อย พระราชสาวนีของไทเฮาร่างเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เราได้หาข้ออ้างรั้งเอาไว้ก่อนชั่วคราว รั้งได้เพียงชั่วขณะ แต่ไม่อาจจะรั้งได้ตลอดไป ไม่แน่เจ้ายังไม่ทันออกจากประตูวัง พระราชสาวนีของไทเฮาก็อาจจะไปถึงจวนจิ้งอันโหก่อนแล้วก็ได้ เจ้ายังลังเลอันใดอีก ถ้าหากไม่ใช่ว่าเขาเอ่ยปากด้วยตนเอง เราก็ แต่ง แต่งพะยะค่ะ ในระหว่างที่ฮ่องเต้เฉิงคังกับหมิงผิงยวนกำลังเจรจาหารือกันอยู่ในห้องทรงพระอักษร คุณหนูทั้งสามของจวนจิ้งอันโหก็แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างประณีตงดงาม เดินนวยนาดออกมาจากประตูจวน เสิ่นฮวาแต่งตัวงามชะแล่มละมุนละไมเหมือนอย่างเคยชุดกระโปรงจีบยาวสีชมพูอ่อน ลายเปลวหมอก ขับเน้นให้นางดูงดงามชดช้อย สามารถกลมกลืนเข้ากับกลุ่มสตรีสูงศักดิ์ในเมืองหลวงได้อย่างเหมาะเจาะ หมิงชูกลับสวมชุดกระโปรงองอาจทะมัดทะแมงสีแดงสด ดูแวบแรกไม่ต่างกับชุดที่นางใส่ในวันที่กลับถึงจวนมากนัก แต่เมื่อพิจดูอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็จะพบว่าชุดของนางในวันนี้งามวิจิตรกว่าตัวนั้นไม่น้อย ชั้นนอกชั้นใน รวมกันแล้วมีถึงสี่ห้าชั้น ยามเดินเหินจะค่อยๆทับซ้อนกัน สีแดงสดหยาดเยิ้มงามเด่น แต่ไม่ถึงกับเสียดแทงสายตายามมาถึงถนนชุนเจิ้งหน้าประตูจวนผิงกัวกง รถม้าก็ยากจะเคลื่อนตัวได้อีก ไม่รู้เช่นกันว่าคุณหนูสามสกุลจางผู้นี้เชิญคนมาร่วมงานเลี้ยง ประชันกลอนมากมายเพียงใด รถม้าจากแต่ละจวนถึงได้จอดออกันเต็มถนนไปหมด พาให้บ่าวรับใช้ที่ต้องนำรถม้าไปจอดที่คลอกม้า ต่างก็ยุ่งจนหัวหมุน คนเดินถนนจำนวนไม่น้อย เห็นว่าวันนี้จวนผิงกัวกงคึกคักจอแจเช่นนี้ ต่างก็พากันยื่นหน้าออกมามองดู หมิงฉู่นั่งรถม้ามาด้วยกันกับหมิงฐานและเซินฮวา ในใจนางหงุดหงิดรำคาญยิ่ง จึงมีสีหน้าบูดบึ้งมาตลอดทาง ไม่อยากจะอยู่กับพวกนางอีกแม้แต่ครึ่งเคร่อครั้นเห็นว่ารถม้าหยุดนิ่งอยู่เป็นนาน ไม่ขยับเขยื้อน นางก็เลิกม่านรถม้าขึ้น อย่างอดรนทนไม่ไหว เอ่ยถามด้วยความรำคาญใจ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ